สวัสดีครับ พี่กิ่ง Sangad Pinyokwan ครับ วันนี้พี่กิ่งมีเรื่องราวดีๆมาคุยกับพวกเรานะครับ ทำไม 24 ชั่วโมงของเรามันไม่เท่ากัน เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนใช้เวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยเขาทำงานได้ตั้งหลายอย่าง และแต่ละอย่างก็ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดี แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ ดูงานมันยุ่งไปหมด เยอะไปหมด จนบางครั้งก็มาตั้งคำถามว่า สรุปแล้วเนี่ยแต่ละคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันจริงเหรอ จริงอยู่นะครับว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำงานทุกอย่างได้ แต่เรามีเวลาที่จะทำสิ่งที่มันสำคัญได้ แล้วงานที่มันสำคัญมันคืออะไร และเราควรจะทำอะไรก่อนหลัง เช้าวันนี้ครับพี่กิ่งมี 3 เทคนิคที่จะมาแนะนำให้กับทุกๆคนได้ลองปรับไปใช้ดูครับ ข้อแรกให้เรารู้ว่างานนั้นมันมีคุณค่าต่อใครบ้าง กับเราไหม กับครอบครัว กับเพื่อนร่วมงาน อันนี้แหละครับคืองานที่เราต้องทำ ข้อ 2 นะครับ งานที่เราจะทำเนี่ยมีใครทำได้บ้าง มีตัวเราคนเดียวทำได้หรือเปล่า หรือมีคนอื่นๆที่สามารถทำได้ เราลองเอางานนั้นครับให้คนอื่นทำ ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะทำได้ดีกว่าเรา ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะได้มีเวลาครับไปทำอย่างอื่นที่มันมีคุณค่ามากกว่าเดิม ข้อ 3 ครับ เราเลือกทำงานที่ใช้เวลาแต่มีความคุ้มค่ามากที่สุด เช่นการพัฒนาตัวเอง การเพิ่มพูนความรู้ ถ้าเปรียบเทียบกับงานอื่นๆ งานนี้สร้างคุณค่าและมูลค่าได้มากกว่า มันเป็นทักษะของการบริหารเวลานะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็มีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกับเรา เพียงแต่เขาเลือกที่จะใช้เวลาให้มันเกิดคุณค่า เกิดประสิทธิภาพมากกว่า เขารีบทำให้เสร็จ ให้มีคุณภาพที่สุด เมื่อเขาทำเสร็จแล้ว เขาจะได้มีเวลากลับไปอยู่กับครอบครัว กลับไปอยู่กับลูก กลับไปอยู่ในกับสังคม หรือที่เรียกว่าใช้ชีวิต เป็นไงบ้างครับพวกเรา 3 เทคนิคนี้น่าจะทำให้พวกเราได้ลองเอาไปบริหารเวลาในแต่ละวัน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับวันใหม่นะครับ สวัสดีครับ